วันนี้จะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปดูเครื่องจักรเพิ่มกันครับ เพราะว่ามันไม่พอใช้แล้วครับผม
อ๋อไปดูที่ไหนครับ
ไปดูอยู่ที่บางนาครับ มาถึงที่ลานแล้วนะครับ
และ
เป็นลานประมูลรถหลวงเก่านะครับ เป็นสถานที่แรกที่เราจะพาลงไปชมครับ
ครับครับ
อันนี้สถานที่นี้คือที่ไหนนี่ครับเฮียครับ ที่เราอยู่กันตอนนี้
กิ่งแก้ว62ครับ
กิ่งแก้ว 62 ชื่อลานอะไรครับ
มันเป็นลานจอดรถเขาเรียกกันโกดังก๊อฟครับ
โกดังก๊อฟของเฮียก๊อฟใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เฮียก๊อฟอายุน้อยๆนะครับแต่ว่าลานใหญ่นะครับ
ครับ
เป็นรถที่
อายุน้อยแต่หนี้เยอะครับ
เราประมูล <laughs> อายุน้อยร้อยล้าน
อายุน้อยร้อยล้านครับอายุน้อยหนี้ร้อยล้าน
คันนี้เป็นรถที่ สนใจจะเอาไปทำรถ service นะครับ
อ่าฮะเพราะว่าแอดร้านมีแต่ของนอกครับ
เป็นรถที่สนใจจะเอาไปทำรถ service เอาไปใส่กล่องใส่ตู้ ใส่หลังคา ไว้ใส่พวกประแจชุดลมบล็อกลมไว้วิ่งซ่อมรถเครนรถเกตรถบรรทุกเทรลเลอร์ รถหกล้อเฮียบ รถบดอัดรถน้ำ รถทำถนนทุกอย่างเลยครับผม
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh,
ตอนนี้เราก็มา แวะพักกินข้าวกันอยู่ที่เมกะบางนานะครับ
เมกาบางนาครับ
ตอนนี้เราก็มาที่ศูนย์อาหารที่จะมีร้านอาหารหลายๆร้านเข้ามาเช่าที่เมกะบางนากันครับ พอดีเรามา ดูรถอยู่ที่บางนาแล้วก็มาดูที่มาเข้ามากินอาหาร
I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by.